สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแพรวา
สวัสดีค่ะเบล
<laughs> ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GMM 24'7 ล้วงลึกตึกแกรมมี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ รายการที่รวบรวมความเคลื่อนไหวของศิลปินในแกรมมี่ทั้งในและนอกตึกมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
ถูกต้องค่ะแพรวา ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอขอบคุณพี่เบิร์ดมาก ๆ นะคะพี่เบิ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ร์ด ที่อุตส่าห์โปรโมทรายการของเราทาง ไลน์ Official ให้ผู้คนได้เห็นกันนะคะอ่ะไหนๆเราก็ขอบคุณพี่เบิร์ดแล้ววันนี้เลยมีข่าวพี่เบิร์ดมาอัปเดตให้ดูกันด้วย
ข่าวอะไรคะเบล
อ่าวันนี้นะคะพี่เบิร์ดเนี่ยได้ออกได้ไปออกอีเวนต์มาใช่ปะเสร็จแล้วก็เขาก็ได้ข่าวว่าเขาเนี่ยเมาท์มอยนักข่าวด้วยแต่ว่าจะเมาเรื่องอะไรนะคะ
อือหือ อ๋อเหรอ
ไปฟังกันเลยค่ะ
โดนถามเรื่องอะไรไปบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
เยอะแยะไปหมดเลย ก็มีทั้งเรื่อง เรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องกลกิโมโน เรื่องคอนเสิร์ต
อืม
เรื่องงานมาวันนี้นะครับงานนี้มาก่อนแล้วก็ทำอะไรกันบ้าง
อ่าฮะ
รู้สึกยังไงบ้าง แล้วจากนั้นก็เป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวของกลกิโมโนว่าจะ on air เมื่อไหร่ ก็คงจะ on air ค่อนข้างช่วง
ค่ะ
February ก็คือกุมภาพันธ์ พร้อมๆกับคอนเสิร์ตครับผมว่า
เมื่อกี้เห็นหัวเราะดังมากเรื่องอะไรพี่
<laughs> เรื่องคุณไก่วรายุทธครับก็ก็ระหว่างที่เราถ่ายอยู่ เขาก็มาเหมือนจะมาจีบ
อ๋อ
ว่าให้เล่นละคร
อ๋อเล่นอีก
เราก็เลย ให้เล่นอีก แล้วก็บอกว่า
อ่า
ได้เลย It's good It's good
ของฝากเป็นพระ
อ๋อขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สาธุครับ เป็นเพื่อนบ้านมาจากพม่าครับ เมียนมาเมียนมา
ครับ
เพราะว่าพี่เล่นเล่นจากอยากจะเล่นปีละเรื่องครับ
อืมแต่ก็มีแนวโน้มว่าพอจบกลกิโมโนนี้ปุ๊บอาจจะต่อเลยปั๊บ
มันสนุกละ ไม่ยังไม่ต่อครับ น่าจะเป็น
อื ม
ปล่อยให้ ทุกอย่างเกิดขึ้นก่อน
แต่เมื่อกี้เห็นบ่นว่า
ไปลูก
ขึ้นมาห้าโลงี้
ใช่ เพราะเราทาน ทานเยอะทานกับชมพู่ครับ
อ๋ออยู่ในกองกลกิโมโนคือทานเยอะมาก
ใช่ครับผู้มันแบบว่า ผู้มันกินเก่งมาก
เราก็เลยต้องกินตาม
เราก็กินตาม เพราะว่าอาหารที่กองพี่หน่องทำอร่อยมากครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงพี่ต้องแบบออกกำลังกายต้องลดหุ่น
ลงแล้วครับลงแล้วก็ต้อง
ลงด้วยวิธีการที่
ออกกำลังกายครับ
อ๋อ
แล้วก็ตอนเย็นทานข้าวตั้งแต่สี่โมงเย็น
ค่ะ
จากนั้นก็หยุดเลยเป็นเริ่มอยู่สามทุ่ม <laughs> ไม่ใช่
น่ารักมาก ๆ เลยค่ะแพรวา
ค่ะแล้วออกไปตามความเคลื่อนไหวนอกตึกมาแล้วคะก็กลับเข้ามาในตึกบ้างค่ะเมื่อเวลาบ่ายสองเนี่ยค่ะพี่ที่วงซิลนะคะ
ค่ะ
เข้าตึกมาเพื่อถ่ายภาพนิ่งโปรโมทซิงเกิลใหม่ค่ะ แต่ว่าท่า pose จะเป็นไง ต้องไปดูกันค่ะ
วันนี้เรามาถ่ายรูปนะฮะสำหรับโปรโมทซิงเกิลใหม่ครับ ซึ่งจะเป็นเพลงเร็วนะครับ ตอนนี้แต่ละคนทำอะไรกันบ้างนี่ครับพี่ศิลาสมาชิกใหม่ของเรา
เก็บเลเวลหน่อยครับ
ขอโทษเราก็นึกว่าหา reference ในการโดดเป็นไงครับพี่ชู
ครับผมก็เอ้ยเจ็ดผมจะติดไหมครับ
ไม่ติดครับครับผมหมายถึงเรื่องสอบเอ็นใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ติดนะครับโอเค เออทุย
อ๋อ
มันเป็นหวัดเนี่ยนะครับ
แต่งแต่งหน้าก่อนแล้วกัน
ครับผม
ได้ได้ครับ วันนี้พี่เป๊กกำลังคุมงานอยู่นะฮะ
ครับผมเปล่าครับกำลังจะลง Instagram ครับ
อ๋อ
ไม่เกี่ยว
ดูพี่ป๊อกครับพี่ป๊อกพี่ป๊อกงานดีมากนะครับ นี่ กว่าจะได้ภาพนี้มาก็ประมาณร้อยกว่าทีแล้ว
คือ inner เข้ามาจากตอนที่แบบ ไปเดินแถวๆเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ทำไมครับ
วิ่งราวครับคนนี้
อ๋อ
วิ่งราวก็เลยได้ภาพมาแบบนี้
ครับ
ค่ะมาดูความเคลื่อนไหวต่อไปนะคะ เวลาประมาณ สี่โมงเย็นเนี่ย พี่ฟิล์มวงกตแล้วก็พี่ๆวง เอ็กซ์ โนวา เนี่ยได้ไปโครงการรณรงค์เพื่อยุติความรุนแรงนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงเนี่ยของพี่ๆเขาจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ถึงว่าเราก็จะให้เกียรติผู้ชาย เพราะเราต้องการให้ผู้ชายให้เกียรติเราถูกต้อง
ก็ไปเรียนวิชาป้องกันตัวไม่ว่าจะเป็นคาราเต้เทควันโดหรือว่า คือผมว่าผู้หญิงสมัยเนี้ยฉลาดอยู่แล้วแล้วก็รู้ว่า อันตรายมันมาในในรูปแบบไหน ว่าเราก็ต้องมีสติไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวผมว่าผู้ชายเนี่ยแหละคือเป็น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 ส่วนหนึ่งเลยที่ที่สร้างความรุนแรงให้ทั้งสตรีและเด็กเพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายเรามีสติเนี่ยสิ่งพวกนี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น
มางานที่เขาบอกว่าลดการทารุณกรรมสตรีอะไรอย่างนี้เราเป็นสตรีนะเธอ
อยากอยากจะรณรงค์ค่ะว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทารุณกรรมผู้หญิงและเด็กมันเป็นอะไรที่แบบไม่ไม่ดีเลยอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าการให้เกียรติผู้หญิงแล้วก็แล้วก็ใจดีกับเด็กเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ารักมากกว่า
มีพกอะไรป้องกันตัวไหมหรือว่าเอาไว้ทำลายตัวเอง
มีหน้าตาเป็นอาวุธค่ะพูดเลย
แหมก็เป็นวิธีการป้องกันตัวที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ
ค่ะแพรวา
ส่วนพี่แบงค์แคร์นะคะ ช่วงนี้เขาก็เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตนะคะ แบบไม่ได้พักเลยเบล
โอ้
แต่ว่ามีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เขาต้องทำบนเวทีค่ะ
อะไรคะเต้นหรือเปล่า
แหมเต้นก็ต้องเต้นอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เต้นแน่นอนค่ะ ไปดูกันนะคะ
คือตอนแรกใจ ยังไงก็ลุกแน่ นี่ ใส่ทอง ให้เอาปากกามาเซ็นที่ก่อน ดูรูปนะเอามาให้ปากกาด้วย
ว้าว น่ารักมาก ๆ เลย
ใช่แล้วค่ะเบล
เอาละค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะเรายังมีข่าวมาอัปเดตอีกเยอะเลยนะคะ จากพี่ๆวงแพรต้านะคะ ซึ่งไปโปรโมทเพลงลงใต้ แล้วก็แฟนๆ Big Mountain Music Festival นะคะ ห้ามพลาดเลยเพราะว่าป๋าเต็ดแล้วก็พี่ๆวง Big Ass เนี่ยมาแย้มถึงความพิเศษในปีนี้ด้วยแหละ
อือหือ
อ่ะพักกันแป๊บพักกันแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงหน้าเจอกันค่ะ ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองช่วงช่วงที่สองนะคะกับ
ช่วงที่สองค่ะ
GMM 24'7 นะคะ ที่สัญญาไปเบรกที่แล้วนะคะกับพี่ๆวงพาราต้านะคะ ช่วงนี้เขาก็กระหน่ำโปรโมทเพลงใหม่นะคะ ก็ซึ่งช่วงนี้นะคะ
อือหือ
เขาได้ลงใต้ไปโปรโมทเพลงกันแหละ แต่ว่าที่ที่หนึ่งที่เขาไปทำกิจกรรมกันมานะคะ
อืม
คือที่สุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งเขาไปทำอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ก็มันตอนนี้มานั่งอยู่ในร้านชาของ แปดสิบแปดจุดห้า เอฟ เอ็ม นะครับผม พี่อลิฟครับทำอะไรอยู่ครับพี่ อืม ฮะ อืม พี่เป็นไรเนี่ย
กำลังยุ่งอยู่
ครับก็เป็นคืนแรกของวันใหม่ครับที่กิน Generation นะครับ เอฟ เอ็ม เก้า เก้าสิบสามจุดศูนย์ นะครับผม ก็รู้สึกตื่นเต้น
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงแรมสยามธานีสุราษฎร์นะครับ ก็มากินกล้วยหอมทอด เขาบอกว่าถ้ามาถึงสุราษฎร์เนี่ย ไม่มากินกล้วยหอมทอดเนี่ย
มาไม่ถึง
คือมาไม่ถึงนี่นี่มันจะมีเขาเรียกอะไรนะคัสตาร์ดใช่ไหมฮะ
ครับ คัสตาร์ด
อะไรนะครับ
ผมกินให้ดู อืออร่อย
ยังไม่ได้เคี้ยวเลย
มาสุราษฎร์เนี่ยต้องมาสยามธานีนะครับ
ต้องมากินให้ได้
ถึงจะได้มาชิมกล้วยหอมทอด
ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้จะสิบโมงแล้วครับ ประมาณอีกสิบห้านาทีก็สิบโมงแล้ว
นัดกันกี่โมงครับ
จริงนัดกันเก้าโมง เก้าโมงครึ่ง
อืม
ช้าอยู่คนเดียว
ใครครับผม
ไอ้แหวกขอโดบก่อน ก่อนโดนทำโทษ
อ่ะทำไมถึงมาสายครับสารภาพกับเพื่อนๆก่อน
ตอนนี้
กินข้าวเช้าอยู่ครับ
อ๋อ
ยังไม่ตื่นเลยเนี่ย
ขอขอให้น้องวุฒิวิ่งก่อนรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆเอายัง
ไปครับ ได้ครับ
ระวัง ไป
เดี๋ยวก่อนดิ
ช้าๆนะ
เดี๋ยววิ่งไปทางโน้น
ค่อย
ไปแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
ไป เข้าที่ระวังไป
โอ้วิ่งแต่เช้าเลย
ๆโอ้โห
โอ้นี่อะไรเนี่ย
พี่วุฒิน่าจะตื่นแล้วนะคะ รอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับใครๆนะคะ ที่ชอบบ่นว่าเวลาไปดู Big Mountain Music Festival แล้ว นอนที่ไหนกางเต็นท์อะไรลำบากไหมเข้าห้องน้ำยังไงเนี่ย
ค่ะ
บอกเลยว่าปัญหานี้จะหมดไปค่ะ
จะหมดไปเพราะว่า
เพราะว่าป๋าเนี่ยมีข้อเสนอมาบอกเราค่ะ รวมถึงความพิเศษในงานนะคะ
ค่ะ
ที่ ยังไม่มีใครรู้มาก่อนแต่ว่าป๋ากับพี่ๆวง Big Ass เนี่ยนำมาบอกเราเป็นพิเศษค่ะ
ซึ่งวันนี้เราสองคนก็ได้ไปร่วมงานกันมาด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
งั้นเราไปดูบรรยากาศงานเลยค่ะ
ทำไมต้องมีบ้านหลังหนึ่งที่มันอยู่ใกล้เวทีขนาดนี้ครับป๋า
คือเรามองว่าในงาน Big Mountain เนี่ยคนถามหาห้องน้ำที่คิวไม่ยาว
โอ้
ที่พักสะดวกสบายไม่ต้องเดินไกล
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นโปรเจกต์ประชดนะฮะ อยากได้ใช่ไหม
เออ
เอาไปเลยเนี่ยห้องติดแอร์นอน สี่ คนมีรถบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีห้องน้ำส่วนตัว มี butler คอย take care ตลอดเวลา
โอ้โห
มีรถไปรับตั้งแต่จากบ้านเข้ามาในงานมีบัตรให้ฟรีอีก
ค่ะ
สี่ ใบ จะได้เลิกบ่นกันสักทีครับ
วันนี้มาเจอ Big Ass Big Ass เขาอ้อนขออะไรสำหรับความพิเศษใน
ครับ
Big Mountain ไหมครับป๋า
ไม่ได้อ้อนอะไรทั้งสิ้นเลยเขาขออย่างเดียวว่าเขาขอเล่นหัวค่ำหน่อยเพราะว่าเวลาที่เหลือเขาจะได้ไปสนุกต่อไปดูวงอื่นต่อ
เอาเหรอ เง้มสำหรับความพิเศษของ Big Ass ใช่ไหมคะ ในวัน Big Mountain Yeah
ก็ตอนนี้เราก็กำลังกำลังคัดคัดสคริปต์กันอยู่ว่าเราจะอยากจะเล่นเพลงที่ไม่ค่อยได้เล่น
อ๋อ
เล่นเล่นเหมือนเดิมครับ ครับพี่หมูอย่าไปเชื่อพี่หมูมาก
อ่ะพี่ไม่เกี่ยว
เล่นเหมือนเดิม เล่นเล่นเหมือนเดิม
เอายังไงดีเชื่อใครดีเล่นเหมือนเดิม
เล่นเหมือนเดิมครับ เล่นเหมือนเดิม
คนละวงกัน
คนละวงของผมมันมีเพลงพิเศษของเขาเล่นเหมือนเดิม
เราคนละวงกัน แต่ว่าพ่อแม่เดียวกัน
ครับผม
จะมีความพิเศษแง้มอีกนิดใกล้ๆเข้ามาแล้วแง้ต้องอีกสักหน่อยได้ไหมคะสำหรับรายการ twenty-four seven ค่ะ
จับตามองเวทีรำวงก็อดซิลล่าให้ดีครับ เป็นเวทีที่เราภาคภูมิใจนำเสนอมากครับ โจอี้บอยยกทัพ The Voice ลูกทีมเขา สี่สิบ กว่าคนฮะ มาร้องเพลงลูกทุ่งอย่างเดียวครับ ไม่หมดเออเออ
เอาละงั้นไว้ครั้งหน้านะคะป๋าคะ
ไว้ครั้งหน้าเก็บไว้เล่าวันหลังบ้างนะครับ
เออ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ว้าวเจ๋งสุดๆเลยค่ะ
มา ใช่ค่ะก็เป็นบ้านที่น่าไปมากๆนะเบลมีบัตรหรือยัง
ใช่ ยังเลย
นี่รู้ไหมว่า ฮอร์โมนไปเล่นด้วยนะ
จริงปะเนี่ย แพรวาใช่ไหม
ใช่ ไปพี่ท็อปแบงค์ไปหมดนะคะ
แพรวาไปเวทีไหนคะ
ไปเวทีวัวค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ
ต้องติดตามกันดีๆนะคะ
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะ ก็ดูใน Facebook ได้นะคะ แล้วก็ร่วมกิจกรรมเนี่ย
ใช่ค่ะ
Pepsi Party House นะคะก็น่าสนุกมากเลยนะคะ
ใช่
รายละเอียดเพิ่มเติม
Exclusive สุดๆเนาะ
ใช่แล้วรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ดูใน Facebook ของ Big Mountain ได้เลยเนาะ
ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข่าวในวันนี้ของพวกเราที่เราเอามานำเสนอกันนี่เอง
ค่ะ และอย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวข่าวของเราได้ที่ facebook dot com slash g m m ยี่สิบสี่ เซเว่น นะคะ
ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ สองทุ่มสิบห้าถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ ส่วนวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเบล
สวัสดีค่ะ
<laughs> เออ ยังไม่หวัดใช่ไหมไปขอป๋าดิ
ยัง เออ ขอฟรี ขอฟรีได้ปะ
ขอฟรีเออป๋าหน่อย
เราขอเส้นเข้าเข้าบ้านนี้ได้ปะ Fountain House อะ มันเจ๋งมากเลย